โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้ก็อยู่กับ rung lux เหมือนเดิมนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นรูบิกพีระมิดนะครับผม ก็ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงดังๆข้างเป็นเสียงก่อสร้างก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าข้างบ้านเขาก่อสร้างนะ เออ วันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นพีระรูบิกพีระมิดนะครับ ซึ่งบอกก่อนนะว่าอันนี้ง่ายมากนะ เดี๋ยวผมจะสอนน่าจะ อี พี เดียวเลย ถ้ามากสุดก็น่าจะสอง อี พี นะฮะ อ่ะ มาเริ่มกัน ฮะ ทีแรกถ้าเรา มาดู อันนี้คือผมใช้แฟลชนะ มันก็อาจจะดูยากนิดนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็คือบิดสีให้ตรงก่อนนะครับผม บิดสีให้ตรงในที่นี้ก็คือ บิดสีให้ตรงนี่ครับ ตอนแรกมันยังมั่วอย่างนี้อยู่ใช่ปะเราก็หา อันนี้สีฟ้า เราก็บิดให้เป็นสีฟ้า อันนี้สีเขียว เราก็บิดให้เป็นสีเขียว เราก็หา หานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้สีชมพูเราก็กดสีชมพูเลย นะ ขั้นตอนต่อไป คือแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะ โอเคฮะ คือผมลืมบอกขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือบิดสีให้ตรง ขั้นตอนที่สองก็คือการทำ center ขั้นตอนที่สามคือ การทำดิ่งหน้าและชั้นที่หนึ่งให้เต็ม ขั้นตอนที่สามก็คือการทำ รูบิกให้เต็ม มีแค่สามขั้นตอนนะคะผม มา เริ่มกันเลย วิธีแรกนะก็คือ เราหาด้านที่เป็นสีเหลืองนะ ด้านไหนด้านหนึ่งก็ได้ อ่ะ ผมก็เลือกด้านนี้ แล้วเราก็บิด ลงมาเรื่อยๆ อ่ะ จนกว่าจะเจออย่างนี้ ให้เป็นคู่กันนะ ให้เป็นคู่กัน นะครับผม ต่อไปเราก็บิดอีกด้านหนึ่ง อ่ะ ถ้าเต็มแล้ว ก็คือได้แล้ว แต่อีกคนนึง ถ้าเกิดว่าไม่เต็ม อ่ะ ยังไงดี อ่ะ อย่างนี้ เดี๋ยวนะ อ่ะ ให้บิดอย่างนี้ ไม่เจอสักที ให้เราเอา หน้านี้ครับ หันหน้าเข้าหาตัวเอง อ่าฮะ ฝนจะตก ฟ้าจะร้องแล้วเนี่ย อืม อันนี้ ให้ หัน หน้าเข้าหา แบบนี้นะฮะ ก็คือให้ลูกศรอย่างเงี้ย ให้เข้าหาตัวเอง นะทีนี้เราก็บิดล่างเข้าไปเรื่อยๆ อ่ะ ให้เป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็คือสีเหลืองอยู่ตรงนี้ คู่สีเหลืองอยู่ตรงนี้ แล้วก็คู่ข้างบนออกแนวเฉียง แล้วก็ให้สามเหลี่ยมหันหน้าเข้าหาตัวเอง แล้วอันนี้เป็นสูตรนะ ซ้ายลง ขวาลง จบครับ สูตรมีแค่สอง สองอย่าง ซ้ายลง ขวาลง อ่ะ ทำ center เสร็จแล้วนะครับผม center เราทำแค่ อันเดียวมันก็จะได้หมดเลยเห็นปะมันก็จะได้เซน center หมดเลย อ่ะ อันต่อไปเราก็จะ ทำสีเหลืองให้เต็ม วิธีการทำคือง่ายมาก เราหาสีเหลืองที่อยู่แถวสองก่อน อ่ะหา อ่ะ อยู่ตรงนี้ เราก็ดูว่า ชิ้นเนี้ยสีอะไร ตรงนี้สีฟ้าใช่ปะ เราก็บิดให้มันตรงกับสีฟ้า อันนี้คือยังไม่ตรงนะ อันนี้เขียวกับฟ้า บิดให้ตรงสีฟ้า ตรงแล้ว ทีนี้ ถ้าสีเหลืองอยู่ด้านซ้ายให้บิดขวาขึ้น ถ้าสีเหลืองอยู่ด้านขวาให้บิด ซ้ายขึ้น เหมือนสามคูณสามเลย เราก็บิด ซ้ายขึ้น บน แล้วแล้วเราก็เก็บปกติเลยบนขวาซ้ายลง อ่ะ มันก็จะได้แล้ว เห็นปะ แนะนำให้ เล่นสามคูณสามให้เป็นให้แบบ ทำสีขาวได้อะก็มาดูคลิปนี้ก็จะ อยู่ง่ายขึ้นนะฮะ ต่อไปถ้ากรณีนี้ สี เหลืองมันไม่อยู่แถวสองเลย กรณีนี้นะครับให้เราเอาสีเหลืองอันไหนก็ได้เข้าหาเข้าหาตัวเอง แล้วเราก็บิดจะซ้ายขึ้นขวาขึ้นก็ได้นะแล้วแล้วแต่เลย สะอ่ะขึ้น แล้วก็จะบิดไปด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ ด้านนี้ เราก็บิดลงอ่ะทีนี้มันก็จะมาตรงกันละอ่ะ เราก็ทำสูตรเลยครับถ้าอยู่ขวาให้ขึ้นซ้ายครับผม ซ้ายขึ้น บนซ้ายขวาลงถ้าซ้ายขึ้นเราก็ต้องบนซ้ายด้วยนะไม่ใช่ ถ้า ซ้ายขึ้นแล้วบนขวาอย่างนั้นไม่ใช่นะถ้า ซ้ายขึ้นก็ต้องบนซ้ายด้วยนะฮะเออจริง ต่อไปฮะ เอาให้ตรงก่อน ต่อไป อยู่ด้านซ้ายให้บิดขวาขึ้น โอ้โห ให้บิดขวาขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้า บิดขวาขึ้นก็ต้องบนขวาแล้วก็ขวาลง โคตรดังเลยเสียง มาอันต่อไปผมก็จะพูดได้มาดังๆขึ้นนะคะเพื่อนๆอ่ะ โอ้โหเปิดไมค์สุดแล้วเนี่ยมาอันต่อไปก็คือ ทำให้เป็นสูตรก้ามปูนะครับผมวิธีการทำก็คือถ้าเกิดว่ามันมั่วๆอย่างเงี้ยเออท่านผู้ชมก็หาด้านที่มันมีสองคู่อย่างเงี้ยสองมั่ว ด้านนี้ไม่เอาด้านนี้ไม่เอาเราเอาด้านนี้ แล้วเอานี้เอาปากกามาจดนะ ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นบนซ้ายขวาขึ้นบนขวาขวาลง ทีนี้มันก็จะ มันมันยังไม่เป็นก้ามปูหรอกแล้วเราก็ทำใหม่ทำเหมือนตะกี้นี้เลยอันนี้คือสูตรที่แบบว่าง่ายสุดแล้วนะคะผมก็คือ ทำสูตรเหมือนตะกี้เลยซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้นบนซ้ายขวาขึ้นบนขวาขวาลง ทีนี้พอมันได้อย่างนี้แล้วเราก็ทำอีกทีหนึ่งซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้นบนซ้ายขวาขึ้นบนขวาขวาลง มันก็จะเป็นสูตรก้ามปูหมดแล้วเห็นปะ ก็เป็นสูตรก้ามปูหมดแล้วนะคะผม ต่อไปทำไงต่ออันนี้เป็นสูตรนะครับ สูตรกล้ามปูนะขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงบนซ้ายขวาขึ้นบนซ้ายขวาลงอ่ะมันก็จะเต็มแล้วเห็นปะไม่ยากนะไม่ยากแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำกล้ามปู ทำกล้ามปูแล้วมันไม่เป็น มันไม่มันไม่ได้อะเนี่ยมันก็เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เออก็คือขวาขึ้น ลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เออทำไปเรื่อยๆนะ เออ ประมาณนี้เลยทำไปเรื่อยๆครับผมเพราะผมขี้เกียจสอนอีกสูตรหนึ่งนะมันก็ เดี๋ยวท่านชมจะจำยากนะก็ทำสูตรนี้ไปก่อน นะผมก็ประมาณนี้เลยครับ ประมาณนี้ครับถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็เอ้ย ขอจับเวลาโชว์โชว์คนดูก่อนนะ จับเวลานะผมก็ไม่ได้เล่นนาน <laughs> ผมก็เพิ่งมาสอนคลิปนี้คลิปแรกนะ ผมจะไม่เอาแบบนี้แล้วกันผมก็จะสลับแบบปกติเลย อ่าอ่าประมาณนี้ ประมาณนี้หน่อยเหลือให้ผมบ้างนะฮะ ขอดูก่อนนะ โอเคครับพร้อมแล้ว หนึ่งสองไป โหนี่เล่นเล่นยากอยู่นะนี่ โห ยี่สิบสามนะก็ทำลายสถิติตัวเองเนาะ ก็คือเร็วสุดครั้งก่อนก็ยี่สิบห้านะคะผมแต่อันนี้ยี่สิบสามก็ฮู้ทำลายสถิติเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะผมถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ subscribe ด้วยถ้าผมไม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันไอ้ตอนนี้ปิดคลิปดีแล้วเจอกัน